เอาจะเอาออกไป
เอาจิ้มสิ อุ้ยไม่มี วางไว้ตรงนู้น
ว้าว
อืมจ้าของจ๋ายังไม่ได้
ขี้มา ขี้มาที่เขาใช้กับไอ้นี่ไหม
เดี๋ยวไปนู่น
ที่เขาใช้กับเฮ้ย
อันนั้นใช้จำนวนเยอะ
ติด
เฮ้ยไม่ใช่ผิดทางดิ
โดนผมถ้าแบบมันเสร็จมันสมมติวิถา นักวิทยาศาสตร์ต้องมีข้อ5ข้อสังค่ะแต่มันจะไหม้
มันจะเริ่มไม่ได้
มันจะละลาย
อืม
โซลีโซลี
มากดี
โอบาบาบา
เอาอีกนี่ไง
โอบาบาเตโอบา
นั่นแหละ
กูซีนี่ดี โหดูไฟผมดิค่ะ
เอาหมดแล้วเหรอตรงนั้นน่ะ นี่อันนี้งอยผู้อันหลบก่อนเดี๋ยวเฮียจะโดน
โอ
ทำอย่างนั้นไม่ได้ครับติดไหมอ๋อติดเหรอ
้ นี่ก็ได้ละ
อีท
อ่ะวันอยากได้สองอันนะ
มาเตโรโอมาเตโย
ต่อเฮียปากการ่อมันหล่นใส่เท้านั่นน่ะ
โย โอมาเตโอชินาบิราบูชิโรชิมเบนซินีบานานีบานานี
ต่อเอาจิ้มกัน
โอลิดาบูชิดาบูริชิดาบิโร
เอาเพื่อ เออไม่จิ้ม
คาบิบาโลโลคาบิบาเล บอมบีโซเซบอมบีบอมบูซิชิ คือปะตะปิมปะตะ
มันมีวิธีถ่ายกลางคืนอยู่อะเดี๋ยว
ปล่อย มีเลยมาเปล่าเดี๋ยวต่อยไฟเหลืออย่าพันถูกโยกโยก เดี๋ยวไฟไหม้นะฟัน ก็พูดจริงนี่ สะเก็ดไฟ
อย่าเขย่าลูก
บาบาบา
จบ
เขาบอกว่าจริงๆไฟเป็นสีฟ้าจริงไหมอ่ะ อุ้ยฟันอย่าระวังนะระวังนะ มันกินโนเป็นบันบันบา บูลิชโนชิโตริโนฮิมาโนนิชิตาบูบู ซิโลลิยาฟิลโลบลาบลาบลา ฟิโลฟิโลฟิโลนี